เอาจ้าจังมาแล้ว มาแล้ว จ้าจัง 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 โอ้เสือหมอบโอเค เสือหมอบ เสือหมอบมานี่มา เอามา เสือหมอบมา โอเค โอเค ฮึบโอเคค่ะ โอเคหนูปล่อยมือเลยค่ะแม่คะ เนี่ยแหละ นั่นแหละ เนี่ยแหละค่ะเอาเหยียบเข้ามาหน่อยสิ เหยียบเข้ามาหน่อยตัวเอง เหยียบเข้ามาหน่อย เก่งไหมจ้าเก่งไหมคะ จ้าเก่งไหมคะ จ้าเก่งค่ะ